ออกมาจากไอ้อักซ์บริดได้สักพักแล้วเนาะ
I'm done.
คนขับคะไหวไหมคะ
ชิลมากค่ะ ชิล
เราจะไปไหนบอกหน่อย
เราจะไปไหนก่อน ตอนนี้เราจะไปส่งของให้ลูกค้าก่อน เสร็จเราก็จะไปบ้านน้องนุ่มนะคะ เราไปครั้งที่แล้วหนูมาครั้งหนึ่งเนาะ
เพราะว่าวันนี้คืออะไรนะ road trip ใช่
Road trip
ไม่
ขับรถ4 ชั่วโมงอะเฉพาะวันนี้ค่ะ
เราจะไปไหนนะ ไปมอนทรีออลเนาะ
เราจะไปมอนทรีออลจริงๆอ่ะหลักๆเลยอ่ะเราจะไปงานแบบเป็นงานอาหารนานาชาติเนาะแต่ไม่รู้จะเข้าไปได้หรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่ง
เออได้ข่าวว่าไอ้นี่มากเลย แต่ยังไงลองเนาะไหนๆก็มาแล้ว
ลองเพราะว่ายังไงเราต้องไปส่งของลูกค้าอยู่แล้ว
แล้วก็เรามีสองแม่นะคะ แล้วก็มีใครเอ่ย
สองลูก
Say hi Say hi Hi Mali Hi Who's that?
Hi.
Daddy. Are you okay, girls?
Yeah.
เสียงก็จะเงียบๆไปเพราะว่าเมื่อกี้ขึ้นมาได้ประมาณ
Okay.
ครึ่งชั่วโมงแล้วไงตอนแรกๆอ่ะพอขึ้นวันแรกๆก็จะแบบเสียงก็จะเจียวจ้าวเจียวจ้าวตอนนี้เสียงก็เดาลง
You're done
เริ่มงอมเลย
มา เริ่มงอม
เอาสู้ต่อไปแม่
เสียงเบา
ระยะทางยังอีกยาว
พาเด็กๆแวะค่ะแวะ กลางทาง
What else should we get? Wait, do they have any?
เอาอะไรบ้างลูก
ของเล่น
มอนทรีออล แม่4
Montreal.
ชั่วโมงผ่านมาแล้วแม่เป็นไงบ้าง
ชิลมากเลยเมื่อกี้เราไปส่งของให้ลูกค้าน้องเขาน่ารักมากๆเลย
เด็กๆเป็นไงมั่ง Guys, are you okay?
เด็กๆถามอย่างเดียว
Yeah.
แย่แต่เสียงไม่แย่เลย
Yeah, what about Maddie?
แย่แต่เสียงทำไมไม่แย่เลย
ไปต่อค่ะ อีก 40 นาทีเจอกันหญิงนุ่ม
ต่อค่ะ ถนนโล่งๆนะ
M150 ไม่ต้อง กาแฟไม่ดื่ม
ต้อง ชาไม่เอา
ชาไม่เอาเอาแต่
นมก็ไม่นะน้ำเปล่าอยู่ได้เลยอะ
นมก็ไม่น้ำเปล่าอยู่ได้ สุดจริงๆผู้หญิงคนนี้
แค่น้ำเปล่า
สู้ต่อไปค่ะ อีกไม่ไกลค่ะ
มีกระติบกระติบกระติกงามงาม What you guys doing? What you guys doing?
Play.
Playing?
Is right here even deeper spot? Deeper, even deeper, even deeper. Oh, it keeps getting even deeper.
แม่นี่กำลังเช็คสระว่ายน้ำก่อนเราลงเช็คก่อนเช็คก่อน
อุบัติเหตุตรงไฮเวย์ตรงถนน
That looks like a roller coaster to me.
สายหลักเลยอะ
Wait, if that was a roller
ตรง สะพานข้าม
สะพานข้าม
coaster and
แม่น้ำ เซนต์ลอเรนซ์เนาะ
did that, that would break.
ใช่แล้ว
Is it on fire?
อุ้ย มันเละขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห
มันชนกับอะไรวะ
Is it on fire?
ตอนนี้แม่เร่งแล้วนะ
ลงแล้วทีนี้แม่เร่งไม่ขึ้นตอนเนี้ย
6แล้ว
Those broke.
นี่ดูนะคะสะพานข้ามเราข้ามมาได้แล้ว
เกียร์6แบบนึงนะ
ด้วยความ
I would never go on that type
สมบุกสม
ตอนนี้
of roller
บัน
แม่กำลัง แบบขับเกียร์ธรรมดา
coaster if it was like that.
คือแม่งง มาก
Wait, there was one roller coaster that looked like that.
แม่ต้องมาขับรถเกียร์ ธรรมดาโอเคเกียร์ 8 เกียร์ 7
I'm never gonna go. The bridge is about to
ได้อยู่ไหม
end.
มือไปโดนแบบอุบัติเหตุอะ7ได้อยู่
Yay! We're going to the hotel.
ฝันไปก่อนลูกแป๊บนึง
Hotel.
และทางยังอีกยาวไกล
อีก15 นาทีค่ะ
What?
มาก แต่เพลงแมดดี้ บิวอารมณ์
We have to go on this bridge for nothing.
มากเลย
We have to go on this bridge for nothing. This for nothing. Has a
เหมือนถนนคนเดินเลยอ่ะใจกลางเมืองมอนทรีออลนะคะ
bad elevator.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ โรงแรมใช่ไหมแม่
ใช่ แต่เท่าไหร่นะ 2 กิโลใช้เวลา 10 20 กับ 22 นาที
ตอนนี้กี่ โมงแล้วคะแม่
Wait, what if it was as small as that?
ตอนนี้ 2 ทุ่มจะ 3 ทุ่มแล้ว
It was a bridge right here.
ค่ะ
<laughs> เรายังอยู่
We would
บน
2 ทุ่ม
not be able to
รถอยู่เลย
45
เด็กๆเยี่ยมมาก
เด็กยังโอเคอยู่เลย นี่ถนนคนเดินอ่ะแบบเนี่ย เยอะเลยอ่ะพี่เดี๋ยวดูฝั่งนู้น
ไปแล้วไปแล้วเอายัง
ไม่ใช่นี่พี่จะอยู่ฝั่งนี้ข้างหน้า
Dolls.
คิดถึงเอากระบะมานะ
Why is there six lights?
หนักกว่านี้
Yeah, that's kind of.
วนรถจนหมดน้ำมันอ่ะคิดดูเหอะ เติมไปว่า91เครียดมากวนรถเข้าโรงแรมจนหมดน้ำมันอ่ะ เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ เหนื่อยกันมาก วนรถอยู่4รอบนะคะ รอบสุดท้ายมาถูกเพราะว่าเราเลี้ยวก่อน3รอบ โอ้ยเหนื่อย ดูเด็กเด็กก็แบบเป็นเด็กดีกันมาก แบบไม่งอแงกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่โรงแรมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ห้องพัก น้องแม่ค่ะ มะลิค่ะ ส่วนป้าไก่อาบน้ำอยู่นะคะ เมื่อเช้าเราออกมานะคะ ตอน8โมงนะคะ คือขับรถมอนทรีออลเนี่ยใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงกว่า พาคนแรกปุ๊บ กุ้งก็ไปบ้านน้องนุ่มกัน น้องนุ่มก็ให้เด็กไปเล่นกันอะเด็กมีน้องย่านมะลินะคะ เอมิลี่ แล้วแม่ๆก็จะเมามอยนะคะ จากบ้านน้องนุ่มตอน5โมงเย็นนะคะ แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าคนต่อไป สรุปไปลูกค้าทั้งหมด5ท่านนะคะ 5 6 นะคะ เรียบร้อย คือ รถติดมาก คือตัวบอกว่าเรามาจากฝั่งบ้านเราอะรถไม่ติด ทีเนี้ยรถติดมาก ติดแล้วก็แบบเกิดอุบัติเหตุกลางสะพานเลยค่ะ ก็รถก็บีบมั่งอะไรมั่งแล้ว พอกำลังเลือกซื้อของแมดดี้ไปเข้าห้องน้ำกับป้าไก่ แล้วแมดดี้ก็นึกขึ้นได้ว่าแมดดี้ลืม Apple Watch ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้าตอนที่เราแวะที่ ก่อนจะไป ด้านน้องนุ่มอ่ะเราแวะที่แมคโดนัลล์ก่อนนะคะ ซื้อของให้เด็ก แล้วแมดดี้เขาล้างมือแล้วเขาอะเอานาฬิกาเนี่ยวางไว้ที่ห้องน้ำของร้านแมคโดนัลล์ ซึ่งจากตรงนั้นกับตอนที่เราอยู่ตอนนี้คือ 200 กิโลนะคะ กุ้งแบบพอซื้อของเสร็จแล้วก็มานั่งในรถกุ้งก็คิดว่า เอ๊ะ ยังไงดี แล้วกุ้งก็เลยเอาiPad แมดดี้อะมาหา มันจะมีโปรแกรม Find Me ใช่ไหมคะ มาหาว่านาฬิกายังอยู่ตรงไหน สรุปนาฬิกายังอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมอยู่ที่ร้านนั้น ก็คือร้าน แมคโดนัลล์เนี่ยจะมีร้านเหมือนขายของ convenience ด้วยอะ convenience store ค่ะ เป็นร้านเดียวกันติดกันเลย ตอนแรกอะกุ้งโทรหาร้านแมคโดนัลล์ก่อน ไม่มีคนรับแล้วเข้าใจแหละแมคโดนัลล์พนักงานเขายุ่งนะคะ โทรไปที่ร้าน convenience กุ้งก็เลยบอกว่า ขอโทษนะคะ ฉันต้องการความช่วยเหลือหน่อย คือเมื่อเช้าอ่ะลูกสาวลืมนาฬิกาไว้ที่ห้องน้ำ รบกวนคุณนะคะรบกวนไปดูให้หน่อยได้ไหมคะ เสร็จแล้วพนักงานคนนั้นเขาบอกว่า ฉันมีนาฬิกาเขาอยู่ค่ะ ฉันเก็บไว้ให้ คือเรากรี๊ดเลยอะค่ะ นาฬิกายังอยู่จริง ๆอะใครถือต่อให้ใครเอาไปก็ใช้ไม่ได้ เราก็โล่งใจไปนะว่าเราเจอ ทีเนี้ยไม่จบนะคะ หลังจากที่เราโล่งใจเรื่องนาฬิกาแล้วนะคะ เราก็จะตอนนั้นกี่โมงนะพี่ไก่ที่เราจะมาโรงแรมอะทุ่มครึ่งเนาะ12 กิโลแจ้งขึ้นว่าใช้เวลา 26 นาที 24 นาที เราก็เข้ามา เสร็จแล้วพอเราเข้ามาเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนถนนคนเดินเนาะแบบเหมือนเขามี งานอะไรสักอย่างอะ ที่แบบ เป็น downtown แล้วแบบ คนเดินแบบ จนเห็นเป็นกลุ่มมดเลยอย่างนั้นเลย ทีเนี้ยรอบแรกเราวนเข้าไปแล้วกว่าจะเข้าไปอ่ะคือเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วอะรอบแรก เราหาโรงแรมไม่เจอค่ะ ก็คือเราก็ใช้ เราไม่ได้ใช้ Google Map เราใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ตั้งที่อยู่ใช่ไหม999 อะไรอย่างเงี้ย ปุ๊บมันก็เป็นที่อยู่ของที่โรงแรมเลย เสร็จ ไม่เจอ พอเราไม่เจอเราก็ต้องเลี้ยวขวาเออเลี้ยวซ้ายออกไปวนมาอีกรอบหนึ่งรอบที่สอง เปิดหลังคาข้างบนให้ป้าไก่ช่วยดูข้างบนว่าแบบเฮ้ยเนี่ยมันมีป้ายไหมป้ายโรงแรมไหม รอบสองก็ไม่เจอ แล้วก็จะวนออกไปซอกแล้วน้ำมันเราเหลือประมาณ 25% ของถังอะทีเนี้ยรอบสามเราตัดสินใจวนอีกรอบหนึ่ง คือวนแต่ละครั้งนะคะจะใช้เวลาประมาณเราใช้เวลาวนครั้งหนึ่งประมาณ35นาทีเนาะพี่ไก่เนาะ ครั้งหนึ่งที่วนนะคะ35นาทีในระยะ แค่ไม่ถึง2กิโลนะระหว่างประมาณ2กิโลเนาะวนอยู่อะคือ1รอบเนี่ยเท่ากับ2กิโล แล้ว1รอบเนี่ยใช้เวลา35นาทีสรุปเราวนไปทั้งหมด3รอบ แล้วระหว่างคือแต่วนแต่ละครั้งมันก็จะมีรถติดรถคือรถออกไปไม่ได้อะแบบเป็นถนนปิดอะแล้วแบบ คนเดินต้องข้ามแล้วบางทีแบบไฟเขียวปุ๊บ คนเรารถไปไม่ได้เพราะว่าเขาจะต้องให้คนไปก่อน ทีเนี้ยเราก็แบบตามทำไงอะน้ำมันรถเหลือแค่ 25% ก็จริงๆ 25% นะรถขับได้อีก200กิโลนะ250กิโลแต่ว่า คือเรารู้สึกว่าเวลาเราจอดรถอะมันไม่มั่นใจว่าอยู่ๆถ้าเราวนไปอีกอะแล้วน้ำมันหมดจะทำยังไงเสร็จแล้วเราก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาจากตรงนั้น เพื่อไปเติมน้ำมัน เสร็จแล้วระหว่างที่เราเติมน้ำมันเราก็จะหาไปด้วยว่า โรงแรมอะใช่ถูกหรือเปล่าเสร็จแล้วเราก็ ใส่ที่อยู่ไปใส่ที่อยู่ทั้ง Google Map ทั้งไงทันนี้ทั้งนี้สรุปเหมือนแบบอยู่ๆแบบเฮ้ยโทรศัพท์เราเหมือนแบบ data turn off เราบอกอะไรวะ data เราไม่ได้ turn off เรา on อยู่คือมีแต่ปัญหาเราเครียดเราเริ่มเครียดเริ่มแบบเฮ้ยยังไงวะแล้วมันเริ่มแบบ กี่ทุ่มแล้วนะพี่ไก่รู้สึกจะ4 ทุ่มเนาะตอนที่เราเนี่ย4 ทุ่มแล้วนะตอนที่อยู่ปั๊มน้ำมันอะแล้วแบบตัดสินใจกดอีกรอบนึงโดยใช้ ไม่ได้ใช้ตัวที่แบบเลื่อนอะใช้ตัว Google Map โดยที่เราไม่ต้องคลิกว่า ให้แบบไปอะแต่แบบให้ดูแค่แบบว่าอะไรนะ แบบภาพรวมแล้วเราก็ค่อยๆดูแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันสรุปโอเคเราอะเลี้ยวก่อนที่จะถึงโรงแรมประมาณไม่ถึง200เมตรเราเลี้ยว3รอบอะ พอมาถึงเนาะเราแบบ เฮ้ยเจอแล้วแล้วเราแบบโอ้ คือเหนื่อยอะดูตอนเนี้ยดูหน้ากุ้งเหนื่อยไหม มันไม่ได้เหนื่อยแบบขับรถเหนื่อยนะมันรู้สึกโอเคขับรถเหนื่อยแต่มันแบบ
เครียด
มันเครียดตอนแรกแบบ
ลูกก็อยู่กับเรา
ใช่แล้วลูกอะ เด็ก2คนนะคะอยู่ข้างหลังแล้วเด็กไม่งอแงเลยคือเด็กเด็กถามได้ว่าถึงหรือยังถึงหรือยัง
เป็น
แล้วก็แบบคือเราแบบเด็กเด็กอะเราอดทนสูงมาก ทางนู้นอะ ทางนู้นเป็นยังไงคะทางนู้น
สลบแล้วค่ะ คือคงเหนื่อยมากอะ
แล้วเราเป็นคนขับรถอะเอาจริงๆเราเครียดเราเครียด
มองไปอีกฝั่ง ตายังแป๋วอยู่
อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เขาหลับไงน้องแมทหลับไงน้องแมทหลับน้องแมทก็เลยเหมือนแบบได้ชาร์จนิดนึงแล้วทางนั้นน่ะทางมันทำอะไรบ้างคะทางนั้นนะคะทำอะไรบ้างคะ
ทางนี้ปวดอย่างเดียว
ทางนี้ก็จะเข้าแต่ห้องน้ำอย่างเดียว คือ
แก่แล้วไง
หยุดตรงไหน หยุดตรงไหนขอเข้าห้องน้ำตรงนั้นจนแบบตอนออกจากบ้านลูกค้าใช่ไหมคือเราไม่ได้เข้าบ้านลูกค้า เราไม่ได้เจอลูกค้า คือกลางป่านางก็จะเอาแต่ กินปุ๊บแล้วเหมือนแบบ ไม่มีที่แบบว่าซับไว้
ต่อท่อตรงเลยจริง
ต่อตรงเลยใช่ไหม
ใช่
คือปากเสร็จเหมือนจะลงเลยอะแล้วเรา
30 นาทีออกอะ
นี่ ไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะ
ไม่ไม่เข้าห้องน้ำแล้วก็จิบน้อยที่สุด
ใช่ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เวลาออกนอกบ้านน่ะจะไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วก็ไม่เข้าห้องน้ำเลย คือมันชินไม่ใช่เรากั้นนะ ไม่ได้กั้นเลยนะ ไม่รู้สึกปวดด้วย จน
ชิน
นั่นกี่รอบวะ ตั้งแต่แมคโดนัลล์เสร็จมา คือหลายทาง เอาจริงๆหลายทาง
ไม่ได้หลายทางก็เอาปวด
ไม่เราเหนื่อยตอนนี้กี่ทุ่มเราไปไก่
อุ้ยจะเที่ยงคืนแล้วค่ะ
เฮ้ย เที่ยงคืนแล้ว
เหลืออีก15 นาทีประมาณ
เฮ้ย อันนี้เที่ยงคืน 7คืออะไร
อันนั้นมันไม่เกี่ยวมันผิด
เอาจริงจริงเหรอ
มันผิด
ตอนนี้คือคนคือเที่ยง
จะเที่ยงคืน
จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ จากที่เรา จะต้องมาถึงโรงแรมประมาณ2 ทุ่มนะคะ สรุปถึงโรงแรม5 ทุ่ม ฝันสลายตั้งแต่วนอยู่สามรอบ แต่พรุ่งนี้จริง ๆอ่ะเรามาที่นี่เหตุผลคือเราจะไปที่งานอาหารนานาชาติ แต่ พรุ่งนี้ดูว่าจะยังไง เพราะว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาว่า แค่เข้าซื้อบัตรอะค่ะ ก็ต่อคิวเป็นแบบ
เป็นชั่วโมง
ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้ว เราก็เลยยังไม่รู้ว่ายังไง
ตลาดไทยสัญจรศักดิ์ศรี today
เนี่ยเซ็กซี่แต่จะมาที่พักเกือบจะไม่ซักแล้ว
ศักดิ์ศรี
เกือบจะได้เอาจริงๆนะ เกือบจะได้ขับรถกลับออนทาริโออะ
ไอ้นี่จะได้กลับ
คือแบบถ้าฉันหาไม่ได้นะ
เฮ้ย
ฉันจะขับรถกลับเลยแค่ 400-500 กิโลเองอะ
เฮ้ย แล้วเด็กเป็นมองไปหัน
แล้วอันนี้พาดแบบเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเหรอ
เด็กกำลังคอหักอยู่ สงสารเด็กไง
เอาจริงนะ จะขับกลับจริงๆ แค่4-5 ชั่วโมงเนี่ยไหวไหวไหว
แต่รู้แต่รู้กลัวใจกลัวใจว่าแบบนี้ถ้ามันเอาจริงอะนะ
แต่จริงๆอะตอนนี้ สามีนะคะ สามี landing เมื่อตอนคุณพ่อกลับมาถึงบ้านประมาณสัก3 ทุ่มอะ
อืม
คุณพ่อก็กลับมาถึงบ้าน3 ทุ่มเหมือนกัน เพราะว่ากลับจากเกาหลี พอคุณพ่อก็แบบเขาก็ส่งข้อความมาอะไรอย่างเงี้ยเราบอกเออตอนนี้ฉันเครียดอยู่ บอกเขาเลยว่าฉันเครียดอยู่ เพราะว่าฉันหลง <laughs> สามีก็เลยไม่กล้ากวน ไม่กล้าส่งข้อความอะไรมาเลย เสร็จแล้วเขาบอกว่าเออโอเคเดี๋ยวก็เลยโทรหาเขาบอกว่าคือต้องโทรเลยบอกว่าเออเนี่ยฉันมาเติมน้ำมันนะ เพราะว่าเดี๋ยว อย่างน้อยก็มีน้ำมันให้มันเต็มถังก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมละพอตรงเนี้ยรู้สึกว่าจะเข้าถูกแล้ว แล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาถึงบ้านเขาอาบน้ำเดี๋ยวเขาจะกินยานอนหลับนอนแล้วนะ เพราะว่าเขาเพิ่งกลับจากฝั่งเอเชียนะคะเขาต้องทานยานอนหลับนะคะ ก็เลยเมื่อกี้ถึงโรงแรมเราก็เคยส่งข้อความไปบอกเขา
อืมจริง
แต่เขาอาจจะนอนไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้คุยกันอีก แต่พรุ่งนี้ ดูซิว่าพรุ่งนี้ภารกิจของเราจะสำเร็จไหมคะ วันนี้ของเรายังไงก็ complete เนาะ ถึงจะช้าหน่อย
ถือว่าทุลักทุเลหน่อยแต่ complete
คือเวลามันอาจจะไม่นั่นแต่ไม่ complete
แต่สิ่งสำคัญคือเด็กๆดีมาก
เด็กๆโอเคมากอ่ะดูเด็กๆแบบไม่งอแงเลย
เกินคาด
แม่ดุด้วยแหละลืมนึกแม่ดุด้วย
แม่ดุนะดุ
แม่ดุ ลูกปลาไก่อ่ะ กลัวกุ้งมากเลย <laughs> คือพูดอะไรไม่ได้เลย
ก็รักอยู่นะ
สั่นถึงไส้ติ่งอ่ะ คิดดูกลัวถึงไส้ติ่งอ่ะ
สะเทือนไปถึงไส้ติ่ง
พูดแบบ
ไส้ติ่งได้ตัดแล้ว
หยุดอะไรเงี้ย คือแบบนิ่งเลย แล้วเขาก็จะงุ้งงิ้งกับแม่เขาอะไรเงี้ย เออ โอเค ยังไงพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เรามาให้ฟังว่า พรุ่งนี้เราจะทำภารกิจของเราสำเร็จไหมกับอาหารนานาชาติค่ะ